มาแวะน้องเดฟก่อนกลับ เร็วๆแลนมา มานี่
มาพี่ เป็นบ้าบอก
<laughs> มานี่
ถ่ายคือนะ
ไหนเต้นให้ดูดิ
บ่เป็น
เต้นให้ดูก่อน มานี่มันสิย่างไปใส่ สิเอาอยู่บ่นี่
เอายัง
เอามันใส่หัว มา
เอาบอก
อ้าบักอันนี้
เอาเลยถ้ามีร้อยหนึ่งล่ะ
พูด
โอ้มึงเอามาทางใด
รวมกระบูที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำโค้ก
บ้าเอาเนี่ยแหม
มันก็ได้ลายเติมเพิ่มอีกตัวล่ะ
เออ มึงขอแล้วกูว่าสิให้ลืม
<laughs>
โอ้ยลูกอีผีบ้านี่
อย่าเฮ็ดเหียเด้อ อย่าเฮ็ดเหียเด้อ ไปลูก
เมื่อสิบกว่าต้น
ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ
อืม อืม
เส้นเล็กน้ำใส ไม่ใส่ถั่ว
<laughs>
<laughs> กำลังเดินทางไปรับน้องพีทเพราะว่าตอนนี้สามโมงแรงแล้ว ไปรับน้องพีทกันค่ะ อยู่นี่แหละ มาแล้วครับ
จ้า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับหรือยัง
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะน้องพีท
ยังไม่ได้ทำอะไรวันนี้
ลืม ลืมเมื่อเช้าไง
เป็นเอาขนม
คำว่าฝากเลยค่ะ
ฝากเงิน
เป็นไง
โอ้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยฝาก
ไหนสัมภาษณ์
มือก็ได้เนาะ
ก็ได้
คักบ่
ยังไม่ได้ทำอะไร
คักอยู่บ่
คักบ่คักบ่
บอกซิวันนี้น่ะ
เฮ็ดหยังมาเนี่ยมื้อนี้
ทำอะไรเลยเรียนเฉยๆ
คำว่าบริบีอย่าง
หื
เอาเอานั่นไปใส่เอกสาร
เอาคือบ่เอาน้ำเฮา
เอกสารการย้าย
เอาตัวนี้มาได้ยาก
ครูให้นอนพี่บอยอยากนอน
บ่พี่นอนอยู่บ่ล่ะบัดนี้
ทำมันยังไม่ได้เข้าเป็นว่า
บ่
อ้าวคือบ่นอน
ครูนะว่าบ่ได้เอาเพิ่นมาเอาแต่อันนี้
แย่
เฮ้ย
ครูอนุบาลนะเลย
มีหมู่หรือยัง
เขาสิไปเบิดเลยรวมที่โรงเรียน
ยัง
นักเรียนนักเรียนในสี นักเรียนในบ้านจ้า
ทำยังไงเจอตาทำยังไง
สวัสดีครับ
ตาสวัสดีครับสวยๆ เออ เข้าไป
อยากกินขนม
สวัสดีครับละบอ
เออเอากระเป๋าไปเก็บก่อน
อ๋อยังไม่ได้เปิดเอาเด็กน้อยไปเรียนก่อน
พี่บอได้เยี่ยวใส่บัตรนอน
ปาดคือหลายแท้เนาะครูแจกยังไงฮะ
ไปเอาเข้าไปด้วยเนาะ
สมุดสามเล่ม
หุ่น
โอ
คักแท้
้
ปาดคุณนะ คุณครูแจกสมุด
อันนี้ใส่กระเป๋าไว้
แล้วก็ดินสอนี่
ใส่กระเป๋าไว้
ดินสอหนูยังอยู่อยู่ไหมที่พี่โดให้เมื่อเช้าอ่ะ
ยังอยู่หนูไม่ได้ใช้เลย
อืม
นั่นไง
โอเค
ถุงเท้าก็ไม่ได้
ไปถอดถุงเท้า
ถอดมาให้ยายสิเยี่ยม
โอ้ยขับ
ถอด อืมบอกขับแล้วพอดีเพื่อซัก
คุณลุงพาแต่ซ้อมเพลง
อืม
ร้องเพลง เพลงยัง ร้องดูค่ะ
จื้อบ่ ลองดู
มือน่ะล้างหรือยังไปล้างมือก่อนจะกินขนมน่ะ
ไปล้างมือ
ไปเลยไปบ่ายยังมา
กินอันเดียวก่อน
ไม่ไปล้างมือเลย ไปม้วนอยู่บอก
ม้วนบ่
ฮะ
บอก
เอา
บ่มีหมูบ่จังบ่ม้วน บ่มีบ่
บอก อันนี้สิกินกับนมนี่
อืม
นมอยู่กล่อง
อืมอืมอืม
อืมเปื้อนส่ง
เปิดผลยัด ย่ากินบ่ทันเขาบอกหึ
มันบ่หมด
ของหวานเพื่อกับคุณ
พี่บอยอยากเอาอันนี้
พี่มาเลือกอายุ ที่ที่ทำต้องอันนี้
เคฟ
บอ
ไอ้บอลค่ะ นี่กัปตันอเมริกา
เอา เอา
อ๋อ
สั่งอะไรน้องพีท
ใส่เม็ดไหมครับ
ใส่
ใส่ครับ โอเค
บักกระเทย
กินยังโจ้
กิน
พริกเผา
เขา
เอาพริกเผาหมูหยองอีกแผ่นหนึ่ง
แผ่นหนึ่งวะ อ่ะมามา
ว่าสโลแกน สโลแกนร้านนี้คือ
ซอสดิจ้ะ
เอาใส่ซอสให้มันบอก
ใส่ซอสไหมหรือใส่มายองเนส
ใส่ซอส
ร้านนี้ไม่มี signature
สิ่งที่เจอไม่มีร้าน
กินนะ
เขาเรียกอย่างโทษไอ้ไอ้
นี้
ฮะ
เขาเรียกอย่างงี้นะถ้าเบ็ด
iPad
บ่
หนูเอาอะไร
อืมสตรอเบอรี่
กัด บ่ได้กินได้ สั่งหรือซื้อ
ปันหมูน้อยถึงอะเนาะ
ตั้งตั้ง ตั้งตั้ง บางนิ่งก็จะกินน้ำ มักกัดได้น้อยๆนี่นะ เอา เอาโจจับไว้ กินโชว์
ตีนคือสีฟ้า
อมบลุกบลู
หัวนี่จะแตกกูเถอะกูหลอบเลยบนนี้หึ
อมบลุกบลูบักหามมันบ่ฮู้มันก็เจ็บเพื่อนทอมละเว้า ว่าถอยไปอย่าง
เดี๋ยว ถอยหลังตกเตียง
โอ้ยดูยับไปพู
สนใจ
อันนี้มันท้องเจี๊ยบเป็นหัว
อันเบิ้งอันนี้แหละครับที่แรกเห็นป้าดอันนี้อยู่เนาะ
แล้วมาที่ป้าให้แล้วก็เยอะไปแล้วก็ตบป้าลง
เจ้าของเฮ็ดเองมันต้องฮ้อง
โอ้เจ็บแท้ปะนี่
บ่เจ็บบ่เจ็บ
อืม เสียน้ำตาเลยเจ้าของให้เจ้าของเจ็บเหรอ
เจ้าของเฮ็ดเอง
มาโอดลานตาจ้า
เบิ่งเด้อ
ขึ้นซะก่อน
เศร้าให้ละ เจ้าหันหน้ามาดู เอาแก้วมาเบิ่งใกล้ๆดู มัน มันกินแสบโพด
คนมีความสุขโพดเลย
มันกินแสบโพด ติดแก้ม
หัวเราพีจักอะไรอย่าง
มันมีความสุขล่ะ
ไม่ร้องเลยน้องพีทเก่ง
ห้ามให้เด้อกับเจ้าของเอ็ดเจ้าของไปโรงเรียนเจ้าของเอ็ดเจ้าของให้แล้วคู่ตี
มันง่ายหลังลงมันก็เจ็บเติมเนาะ
มันก็ให้แหละเนาะ
ไปไปให้หนักไม่ระวัง
เตียงพัดเครื่องโตมันแหละ
เจ้าของดื้อมันคมเจ้าของดื้อเนาะ
บ่ได้ดื้อมันถอย
เอาผืนมันต้องไป
มันถอยหลังลงแล้วมันโบหู
คนดื้อก็มีต้องเก็บ
มันก็หงายหลังตื่มลง
อันนี้มัน
หัวฟาดพื้น
ทุกคน บายหัวหัวมันโนเลยนะ
บ่บโน เดี๋ยวมันก็ยังสีโนขึ้นมาดอกบโนดอก คนเก่งอยู่
เลือดเลือดแตกค่ะ
คนเก่ง
นี่แหละมันจะเงียบนี่นะ
ถ้ามันตกเตียงถ้าเพื่อนให้มัน ไปไปนิ้วมันสิขาด
นิ้วสีขาดแทนได้เล่นมีดนะ มันสิบเจ็บหัวได้ ดูเล็บเท้า
เก่ง
ครีม
นี่ไปเรียนน่ะนะหาได
พัสระบะ
เออ
มาที่เรียน
โอ้โหเล็บ บักหมาน้อย เดี๋ยวฟันมันสีบสวย
เอ้าเราเริ่มมีเปลี่ยนมันบอกเออดูบอกอ่ะ
มันสิได้เสียเงินจัดฟัน
อันนี้มันเบิ่งไงโทรศัพท์
กาบ่นี่กาบ่
เจ็บปะ
บอก
บ่
จักบ่เขาบ่เคย
เฮ็ดเฮ็ด
กินทอดหอยแห้งแซ่บตื่น
แกงหอยขมบ่
อืม
บ่หอยจุบหอยจุบหอยขมคือกัน
มาน้อยๆ แล้วบ่ลูก
เหลือไหนอ่ะสุดท้าย
อืมฝุ่น ฝุ่นอย่าบอกมันเฮ็ด
ข้าว สวัสดีครับติบข้าว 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 มานี่ หืมหืมโอ้ยแบกมานี่
ทดลองอาหารอร่อยชนิดแก้วน่าจะ
สวัสดีครับติบข้าว
ทดลองไง
สวัสดีครับติบข้าว สวัสดีใส่
เอาแรงน้อง
ยังสิ
ว่าสิบ
โจ้
ได้เลี้ยงชีวิตครอบครัว
ไทย
แสบบ่
แซ่บ
กินเคฟบ่พอนะ กินข้าวอีก มีจะเบิ้ลถ้วยที่สองจานที่สองไหมเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์ไทย
อีหยังน้อยๆนี่ค่ะบ่กินบ่มื้อนี้
เซิร์ฟเวอร์บอไทย
บ่กินบ่มื้อนี้
บอ ใส่ว่าใส่ว่าเอ้ยบอไทย
ไม่อยากถ่ายเนาะ
มึงหน้าสาว
ได้ยินเสียงยายจุ่มพร้อมเนี่ยฮะเนาะ
บายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
พีทออกสาวแล้ว
ส่งจุ๊บด้วย
ส่งจุ๊บ
จุ๊บหมด จุ๊บหมด
กูขึ้นเอ็นพักพีกูให้ยักหัวอยู่
บายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ส่งจุ๊บบอ เอาไปส่งจุ๊บ เฮ้ย เอามุดเข้าไป
เด้อเก็บไว้เด้อเนี่ย